คุณแม่ค่ะ
อืม
ไปควรลูก
ลำลำรวยรวยอยู่หาเงินหาทองให้ได้คล่องคล่อง มีเงินมีทองให้ อยู่ดีอยู่เย็นเป็นสุขร่ำรวยร่ำรวยเฮ็ดอันใดก็ให้มาค้าอันใดก็ให้ขึ้นเด้อลูกเด้อ
สาธุ
Happy
Happy birthday to you
ที่ดำดำเนี่ย
เป๊ะเลย สวยมาก สวยจริงอ่ะ
สวยจริงเลยเหรอ
หมื่น
สามล้านกว่าบาท
หมื่นหน่อยหน่อยหมื่นมาหอดพัน
สามล้าน
สลึงหนึ่ง
เท่าไรสองสองสลึง
สลึงหนึ่งเจ๊
เอาคือฮอดหมื่นพุ่นบ่
สามตัวท้ายมันยังเจ็ด
แพงขนาดมันเพราะมันสามหมื่นสี่
ป้าเดี๋ยวนี้สลึงหนึ่งฮอดหมื่นหมื่นพุ่นบ่ป้าอีโถ
เพราะมันสามหมื่นสี่
อืม
สวยมากห้ามร้องโอยนะ
วันเกิดลูกสาว ซื้อทองให้แม่จ้ะ
อยากซื้อให้มาก
ปีนี้อายุเท่าไหร่
สี่สิบสี่
เอาเท่าละตัวชนะ
อ๋อสี่สิบสี่
สี่สิบสี่ละบ่
ที่แรกว่าสิซื้อมันเกิดภาษีบนทรงแบบบ่คิวอ่ะ ถือกันมาสูง
อย่าหันมาหาโก
สวยมากพอดีไปเลยแม่เป็นไง
ยังไงคือกันนี่ไว้กัดแต่
เอาหนูใส่หนูเอานิ้วหนูไปแทก
อืม
อืม
วันเกิดลูกสาวจ้าซื้อทองให้คุณแม่ โอ้ยคุณแม่ดีใจโอ้ยดีใจ
ดีใจสิใส่เลยเห็นไหมเนี่ย
เพราะฉะนั้นต้องอยู่จนครบเจ็ดนิ้วนะจ๊ะ